Good morning, everyone. Welcome back to our English with Teacher Momi. สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคน Welcome to Extra and Friend four. Today we going to learn about all about animal. Look at the picture. This is about the story. Okay, if you're ready, please open your book on page sixty-eight. ค่ะนักเรียนคะ ตอนนี้นะคะเรายังอยู่ที่บทที่บท animal นะคะ ก็คือสัตว์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไปที่หนังสือเรียนนะคะ หน้าที่ หกสิบแปด นะคะ Lessons five Lessons and Answer ตัวนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับ story ในเนื้อเรื่องนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะไปชมวิดีโอกันก่อนเลยนะคะ Let's go.
OK, Tom, tell the class about your pet.
Well, my rabbit's name is Snowy. He's white and he's three years old.
Do rabbits eat meat?
No, they eat vegetables. Snowy's favourite vegetables are carrots. Snowy's got a short tail, but he's got long ears. And look, he's got a small pink nose.
Wow, he can jump too. He's clever. He knows it's time to go home.
Hey, Snowy! Come back!
Welcome to the safari park.
Do wild animals live here?
Yes, look, there's a lion, a monkey, a giraffe and a hippo.
Wow, an elephant with its baby.
They're having a bath.
Yes, elephants love water and baths.
Do you like water, Tom?
ว้าว about the story นี้นะคะ น่ารักมากเลยนะคะอ่ะเขาบอกว่าไงนะคะเมื่อกี้ Okay, Tom, tell the class about your pet. ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าอ่าเดี๋ยว teacher จะพาแปลก่อนนะคะ แล้วค่อยไปอ่านพร้อมกันนะคะ อีกรอบหนึ่งนะอ่ะตอนนี้เขาบอกว่า Okay, Tom, tell the class about your pet. อ่าทอมให้ทอมนะคะพูดเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับอ่า สัตว์เลี้ยงของเขานะคะ pet ตัวนี้นะคะอ่ะ Well, my rabbit name is Snowy. He white he's white and he's three years old. อ่ะได้เลยครับ เขาบอกอย่างนี้นะคะ My rabbit อ่ากระต่ายของฉันเนี่ยมีชื่อว่า Snowy อ่ามันมีตัวสีอะไรคะ ตัวสีขาว แล้วก็เขาเนี่ย อ่ะ ขอแทน rabbit ตัวนี้ว่า he นะคะ แสดงว่า rabbit ตัวนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ เป็นผู้ชายหรือว่าตัวผู้นั่นเองนะคะ ตัวผู้นะคะเด็กๆ อ่ะ อ่ากระต่ายตัวนี้นะคะ มีสีขาวแล้วก็มันอายุเท่าไหร่คะสามปีนะคะ three years old อ่า แล้วเขาว่าไงคะ Do rabbit eat meat? อ่า ทอมหรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่คนนี้ ออสการ์หรือเปล่า ออสการ์นะคะ เขาถามทอมไปว่า อ่า กระต่ายของของออสการ์ เอ้ย ของทอมเนี่ย กินแค่ เอ้ย กินเนื้อไหมนะคะ อ่า Do rabbit eat meat? กระต่ายกินเนื้อไหม ทอมบอกว่า No, they eat vegetable. Snowy favorite vegetable and carrots are carrots นะคะ ก็คือไม่ มันไม่กินเนื้อนะคะ มันกินอ่าผักนะคะ Snowy เนี่ยกินผักนะ ของโปรดของมันนะคะ ก็คือ carrot นั่นเอง อ่ะ Look at picture three. Snowy got a short tail, but he got long ear, and look, he got a small pink nose นะคะอ่ะ Snowy นะคะ เขามีอะไรคะ หางที่สั้นๆนะคะ แล้วก็แต่มีหูที่ยาวนะคะ And look ดูสิ he got a small pink nose ก็คือว่าเขาน่ะมีอะไรคะ มี small pink nose ก็คือจมูก อ่า จมูกเล็กนั่นเองนะคะ สีอะไรด้วยลูก จมูกเล็กสีชมพูนะคะ อ่ะ Wow, he can jump too นะคะอ่ะแล้วก็อะไรเอ่ย กระต่ายใช่ไหมคะ มันกระโดดออกไปนะ กระโดดออกไปจากมือเขา โอ้ เขาบอกว่า wow, he can jump too แล้วก็มันนะคะ อ่า กระโดดได้นะคะ He clever มันฉลาดนะ อ่า clever ตัวนี้แปลว่าฉลาดนะคะ He know it's time to go home ก็คือว่ามันฉลาดนะ มันรู้ด้วยว่าเวลาไหนนะคะ ที่มันต้องกลับบ้านนะคะ Hey Snowy, come back ก็คือเขาก็เรียก Snowy ของเขานะคะ กลับมาคืนนะคะ กลับมานี่นะ Snowy อะไรอย่างนี้นะคะ Later at the Safari Park อ่าหลังจากนั้นเขาไปที่ไหนคะ Safari Park ก็เหมือนอสวนสัตว์นะคะ สวนสัตว์ สวนสัตว์ Safari นั่นเองนะคะ Welcome to the Safari Park อ่า เจ้าหน้าที่นะคะ เขาก็ออกมาต้อนรับ บอกว่ายินดีต้อนรับสู่ซาฟารีพาร์คนะคะ Do wild animal live here นะคะ ก็คือว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะคะ ที่อยู่ในนี้อาศัยอยู่ในนี้บ้างนะคะ Yes, look, there is a lion, a monkey, a giraffe and a hippo นะคะอ่ะดูนะคะ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าดูนั่นนะ มันมีอะไรเอ่ย มีสิงโตนะ มี monkey มีลิง แล้วก็มี giraffe ก็คือยีราฟนะคะ แล้วก็ฮิปโปนะ ที่อาศัยอยู่ในนี้นะคะ Wow, an elephant with its baby. อ่ะออสการ์ก็พูดขึ้นมาอีกว่า โอ้ นั่นไง นั่นคือช้างใช่ไหมคะ แล้วก็ลูกของมันนะ และทอมเป็นไงคะ ทอมบอก they are having a bath ก็คือเด็กทอมมาวิ่งไปใกล้ๆบ่อน้ำใช่ไหมคะ ที่ช้างช้างแม่ลูกเขาเล่นกันเขาบอกว่า เนี่ย พวกมันกำลังอาบน้ำกันนะ เสร็จแล้วทำไมเอ่ย ช้างน้อยใช่ไหม ช้างน้อยพ่นน้ำใส่เขานะคะ Yes, elephant love water and bath ก็คือว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าใช่แล้วก็คือช้างนะคะจะชอบเล่นน้ำแล้วก็จะอาบน้ำนั่นเอง แล้วพอทอมเปียกปุ๊บ เพื่อนๆก็ก็แซวทอมว่าไงคะ Do you like water, Tom? คุณชอบ water คุณชอบน้ำไหมล่ะทอมนะคะ แล้วเขาก็หยอกหยอกทอมไปนิดนึงนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะตอนนี้teacher จะไม่แปลแล้วนะคะ เพราะว่าแปลไปแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวจะพาอ่านนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ practice การ uh, speaking นักเรียนนะคะอออกเสียงของนักเรียนนะคะ And look at the picture number one นะคะ Okay, Tom, tell the class about your pet. Well, my rabbit name is Snowy. He's white and he's three years old. Do rabbits eat meat? No, they eat vegetables. Snowy's favorite vegetables are carrots. Snowy got a short tail, but he got long ears. And look, he got a small pink nose. Wow, he can jump too. He's clever. He knows it's time to go home. Hey, Snowy, come back.
Later, at the safari park. Welcome to the safari park. Do wild animals live here? Yes, look. There is a lion, a monkey, a giraffe, and a hippo. Wow, an elephant with its baby. They are having a bath. Yes, elephants love water and bath. Do you like water, Tom? อ่า เมื่อเราอ่านพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามนะคะ ข้อนี้ ข้อนี้เราจะตอบคำถามไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ And now read the story and say yes or no นะคะอ่ะเมื่อเราอ่าน story เมื่อกี้แล้วนะคะ เรามาดูกันว่าคำถามเขามีอะไรบ้างนะคะ และถ้าใช่ก็คือตอบ yes ถ้าไม่ใช่ก็คือตอบ no นั่นเองอ่ะ one Snowy had got short ear ใช่ไหมคะ Snowy มีหูที่สั้น ใช่หรือไม่ใช่คะ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าอ่า Snowy นะคะ มีหูที่เนี่ย มีหูที่ยาวนะคะ ต่อกันค่ะ Number two Snowy can jump. Snowy สามารถกระโดดได้ไหมคะ กระโดดได้นะคะ เพราะว่าเขากระโดดลงจากมือทอมอยู่เนาะ เพราะว่าเออ นี่คะอยู่ที่รูปที่สอง Wow, he can jump too. He clever นะคะ He know it's time to go home. ก็คือมันสามารถกระโดดได้นั่นเอง Number three ล่ะ Wild animal live at the safari park? ใช่ไหมคะตัวนี้มีสัตว์เยอะแยะเลยที่อาศัยอยู่ใน Safari Park นั่นเองนะคะ นี่ไง Do wild animal live here? Yes ใช่ไหมคะ มีสัตว์เยอะแยะเลยที่อยู่ในนี้อ่ะข้อที่สี่นะคะ Elephant love bath. Elephant ก็คือช้างใช่ไหมคะ ช้างชอบน้ำไหม ชอบอาบน้ำไหม ช้างชอบอาบน้ำใช่ไหมคะ ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย ตอบ yes นั่นเองนะคะ ข้อนี้อ่าเมื่อเราตอบคำถามเสร็จแล้วนะคะ ยังมีอีกหน้าหนึ่งที่เรายังไม่ได้ตอบเนาะ อ่ะ ก็คือหน้าไหนเอ่ย นี่ไง เขาถามว่าอะไรคะ อ่ะ เขาถามว่า how old is Snowy, right? And what do rabbit eat? เราอ่านไปคร่าวๆแล้วเมื่อกี้ อ่ะ How old is Snowy? Snowy อายุเท่าไหร่คะ อายุ three years old, right? He's three years old. And what do rabbit eat? เขากินอะไรคะ กินสัตว์ไหม กินเนื้อไหม ไม่ใช่นะคะ เขากิน vegetable ก็คือ uh, rabbit eat carrot นะคะ ผักที่เขากินก็คือ carrot นั่นเองนะคะ อ่า วันนี้เราก็ได้เรียนรู้การไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คืออ่าการฝึกอ่านของเรานะคะ เราอ่านแล้วเราก็ฟังนะคะ ฝึกฟังด้วยนะคะ ว่าเขาออกเสียงเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็อ่ะคุณครูนะคะ วันนี้ให้นักเรียนนะคะทำตามในวิดีโอนะคะ ตอบคำถามลงไปให้ถูกต้องนะคะ ตามในวิดีโอแล้วก็ไม่มีงานเพิ่มเติมนะคะ หลังจากนี้อ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ That's all for today. See you again next time ค่ะ บ๊ายบาย.